สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาเจอเพื่อนสนิทกันอีกแล้ว นี่แหละกับข้าว ตอนเที่ยงมานี่กับข้าวเที่ยงวันนี้แหละ โอเคเดี๋ยวจะมากินเดี๋ยวมากินเดี๋ยวมากินบ่ยากบ่ยากจงไว้แน่เลยอย่าว่าขายคนอื่นโอ้เป็นแต่แซ่บแต่พี่น้อง
เด้อฟ้าวมา
น่าอร่อยหมดก่อนแล้วนะอยู่ซอยท่าเตียนอยู่ตอนนี้อยู่ซอยท่าเตียนวันนี้มารีวิวร้านกับข้าว <laughs> ของแสบแน่นอนพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวมากินเหลือไปนิดหมูบ่เนี่ย หมูย่างบ่ข้อหมูย่างบ่
อ้อหมูย่าง
วันนี้จะเปลี่ยนแผนมากินคอหมูย่างแล้ววันนี้ ได้เวลาคิวแล้วครับผมได้เลยคิวอยู่หมูย่างข้าวเหนียวหมูย่างไส้ ท่าเทียน ร้านนี้มาบอกไว้ก่อนนะ กินเหลือจังไว้อิ่มพี่น้องกินเหลือถึงไว้อิ่ม <laughs> ก็มาอุดหนุนคนบ้านเฮาพี่น้องกัน เอาหนึ่งชิ้นเอาหมูหนึ่งชิ้น ข้าวเหนียวเดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งว่านกมันก็มารอกินนะเนี่ย แล้วพี่น้องใครเดินผ่านไปผ่านมาแถวซอยท่าเตียนมาเจอหิวข้าวเนี่ยซื้อไปเดินกินไปก็ได้นะพี่น้องข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูย่าง ดูดิของเต็มเลย ใครชอบตรงชอบตับชอบไส้ชอบอะไรเนี่ย กินได้หมด มาตั้งแต่กี่โมงเท่าแก่5 โมงเช้า17 นาฬิกา11 นาฬิกาจนถึง อยู่ ถึง16 นาฬิกาอยู่ตรงนี้ใครหิวช่วงเวลานี้มาแวะได้เลยเด้อเนี่ยซอยท่าเตียนข้างวัดโพครับผมเสาร์อาทิตย์ใครมาเที่ยววัดเที่ยววา เนี่ยหิวข้าวก็ยืนกินตรงนี้ได้เลย ชอบสไตล์อยู่ง่ายกินง่าย อ่ะเอาชิ้นไหน